สวัสดีค่ะ คลิปนี้ จะพามา ดูวิธีวางดอกทำแขนบานนะคะ อันนี้คือ ใต้รักแร้นะคะ ดอกที่เราต่อออกมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่เราต่อ ออกมาเป็นแขนนะคะ แล้วเราจะต่อขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ และตรงนี้คือดอกตรงบ่านะคะ เราจะต่อตรงนี้ มุมตรงนี้ที่เราจะต่อตรงบ่าดอกที่ตรงบ่า เราจะให้เหลือจุดเชื่อมต่อ2จุดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ส่วนทางนี้ฝั่งนี้เราก็จะเหลือไว้ มันจะออกมาอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นสีขาวนะคะ อันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือด้านหลัง ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งของแขนมันจะเหลือ2จุดเชื่อมต่อ2ฝั่งตรงนี้นะคะ จะออกมาหน้าตาแบบนี้ อย่างนี้นะคะ นี่คือสีแดงตัวนี้ นี่คือจุดเชื่อมต่อ ของบ่า มันจะมีเหลือ2จุดตรงนี้ จุดนี้กับจุดนี้นะคะ ตรงนี้ แล้วฝั่งนี้มันก็จะเหลืออย่างนี้ อันนี้คือ ตัวเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ทีนี้มันก็จะบานออก เราก็จะต่อออกไปเรื่อยๆ ต่อออกไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ ดอกมันจะเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มด้านบน ส่วนด้านล่าง เขาก็จะเสมอกัน จะต่อออกมาเสมอกัน แต่ดอกจะเพิ่มคือด้านบน คือตรงนี้ อันนี้นะคะ
個細佬哥同一個咩人嚟住？而家佢去咗
ดอกจะเพิ่มออกมาอย่างนี้ อันนี้คือแขนนะคะ นี่คือแขน นี่คือคอ นี่คือดอกตรงบ่านะคะ แล้วนี่คือ อันนี้คือช่วงใต้รักแร้ เราก็ต่อขึ้นมาอย่างนี้ 1 ดอก 2 ดอก 3 ดอก แล้วก็ดอกที่4ตรงบ่า เหมือนที่บอกไว้ว่า ดอกที่4เราจะต่อขึ้นมาอย่างนี้ แล้วตรงมุมตรงนี้เราจะต่อ เราจะให้เหลือ2.12นะคะ ปกติแล้วเราจะเหลือ3ใช่ไหมคะ ตรงนี้ 1 2 2 3 4 เราจะเหลือ3ทุกดอก แต่มุมนี้เราดอกนี้เราจะให้เหลือแค่2นะคะ ดอกบนบ่านะ แล้วทีนี้ก็ มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะบานออกอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ มันก็จะบานออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆถึงตรงนี้ ที่เราคิดว่าเราพอแล้วนะ เราเอาความยาวของแขนขนาดนี้ ก็คือ1ดอก 2 ดอก 3 ดอก ข้างล่างนะคะใต้รักแร้จะเพิ่มออกมา3แถว 3แถวของดอกแต่ด้านบนคือเราจะต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะต่อไปต่อไปแล้วทีนี้มันก็จะลงตัว มันจะลงตัวคือมันจะตรงขึ้นมาอย่างนี้มันจะลงตัวแล้วดอกตรงนี้ตรงมุมตรงนี้ เราจะใส่แค่5มุมนะคะเพราะว่าถ้าเราใส่6มุมแล้วมันจะ ตรงนี้มันจะเลยออกมาอีก1กีบมันจะไม่สวย มันจะไม่เหมือนกันตรงนี้เพราะว่ามันจะเหมือนกันคือ1 2 3ใช่ไหมแล้วถ้าตรงนี้เราใส่6กีบมันจะเป็นแค่เป็น4เป็น1 2 3 4มันจะไม่สวยแต่ถ้าเราใส่5มุมมันจะเหลือแค่3เหมือนกันนะคะคือดอกบนนี่ดอกสุดท้ายของตรงมุมนี้เราจะใส่5นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะอันนี้คือแขนตัวต้นแบบนะคะ เดี๋ยวสีขาวเราจะพาทำ นะคะ สีขาวจะพาต่อให้เป็นแขนแบบนี้นะคะ